Neymar. Messi. What a Rashford! They've done it! The Dutch introduced total football to the world, and in many ways, Ruud Gullit is the perfect example. Messi! What a
โอเค สวัสดีครับผม วันนี้ก็พบกับช่อง The Game Page นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวแผนนะครับ แผนโค้ชชาบี้นะครับตำนานหมายเลขหกของบาร์เซโลนานะครับ มาในเวอร์ชันโค้ชนะครับ มีทั้งเวอร์ชัน Legend มีทั้ง Iconic Moment นะครับ ชาบี้ครับ หน้าโปรไฟล์จะไม่มีนะครับ น่าจะไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ ชาบี้นะครับ แต่ปัจจุบันคุมสโมสรอัสซาดนะครับ อยู่ในลีกกาตาร์นะครับ ลีกสูงสุดของกาตาร์นะครับ ชาบี้ Management Skill อยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ นะครับ Offensive Defensive ครับ มาดูแท็กติกแรกครับ Attacking Attacking Style นะครับ เป็น Counter Attack ครับ แน่นอนครับ มีกลางรับ สอง ตัวนะครับ เป็นการรอตั้งรับสวนกลับนะครับ Build Up ครับ เป็น Short Pass นะครับ เป็นการส่งบอลสั้นนะครับ Attacking Area เป็น Center ครับ บุกจากตรงกลาง Positioning ครับ เป็น Maintain Formation นะครับ การยืนตำแหน่งนะครับ Defensive Style เป็น All Out Defense ครับ เป็นการตั้งรับ Containment Area ครับ เป็น Center ตั้งรับจากตรงกลางครับ ตัวสุดท้ายครับ คุมโซนครับ แน่นอนครับ คุมโซน ไม่ออกไปตัดบอลนะครับ ตัวสุดท้ายไม่ออกไปตัดบอล มาเป็นแผนตั้งรับสวนกลับนะครับ Defensive ก็เหมือนกันทุกอย่างเลยครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ตำนานหมายเลขหกของบาร์เซโลนาคู่หูของอินเนสตานะครับ คู่หูของอินเนสตามาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ แผนนี้จะไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นแผนไม่ฮิตเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากจะหน้าสอง หน้าสามนะครับ แผนนี้จะไม่มีคนเล่นเท่าไหร่ครับ กลางปรับได้ไหมครับ ปรับ ดี เอ็ม เอฟ ได้สองตัวเลยนะครับ ซี เอ็ม เอฟ ได้สองตัวเลยนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ แผนนี้ผมไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ ไม่ถนัดไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ น้อยมากครับที่จะเห็นในแมตช์ออนไลน์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเริ่มเกมกันเลยนะครับ ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ ไปครับ let's go ผมจะเล่นในโหมด Open Challenge นะครับ สองหมื่นห้าพัน จี พี นะครับ มาที่หน้าจับคู่กันครับ ว่าจะเจอแรงเท่าไหร่นะครับ อัปเดตเรียบร้อยครับ แรงเท่าไหร่ แรงหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบครับ ในฟอร์ดฟิตครับ เนมาก็ฟิต ดูทีมเขาบ้างครับ ฟีเจอร์ top top ทั้งนั้นเลยครับ โรนโด ผมจะเล่นเป็น full icon นะครับ
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
โอเคครับมาเริ่มเกมกันเลยนะ ครับ
These are indeed conditions for the beautiful game. The backdrop here, picturesque, idyllic.
เริ่มเคลียร์ครับ มาที่ปูโยครับ
No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has
สูตร ผมโยนยาวเหมือนเดิมครับ ให้แรชฟอร์ดวิ่งครับ ได้ไหมลูกนี้
added to a really jovial, happy mood in the stands.
ไม่ได้ครับ
Help this nature.
เดี๋ยวผมจะตัดเป็นช็อตๆนะครับ เดี๋ยวคลิปมันยาวนะครับ
Got underway here pretty promptly.
กลัวเพื่อนๆจะเบื่อนะครับ มาดูลูกนี้จังหวะนี้ครับทำชิ่งกันสามคน
The Dutch introduced total football to the world, and in many ways, Ruud Gullit is the perfect example.
ครับเมสซี่หลุดไปแล้ว ครับ เมสซี่ ประตูออกมา เมสซี่ยิงสิ
Messi!
ครับ
What a wonderful goal!
แล้วก็ยิงครับ ผม
Some of the best managers I played for insisted on starting games as you mean to go on.
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
And we've just seen a very important opening goal from an extremely talented individual who looks primed for more.
วีเอ ล่ามัน ชอบขึ้นแบบ นี้นะครับ ขึ้น สูง
He really does look at it. Hoists it forward.
ครับจังหวะนี้เนมาส่งไม่ได้ครับ
Ronaldo battles to win it back.
ดูวิเอล่าวิเอล่าโอ้โหเสียบอลแล้วมาแย่งบอลคืนได้ครับ
Oh, good interception. And it's Beckham.
แบ็คแฮมมาที่แรชฟอร์ดเนมาเนมาอย่างนี้โอ้โหยิงอะไรครับเนี่ย
Rashford. Now it's Neymar. Neymar! Big relief, it just needed better contact. Okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the break.
แผนนี้จะ ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ เห็นน้อยมากเลยครับ แผนหน้าเป้าหนึ่งคนนะครับ
Rashford. Oh, needless to say, he was expecting a better ball than that.
บอล ที่แบ็คแฮมครับ มาเทอุส
And it's Gullit.
มาที่กุลิก เอาโรน
It's got through to him.
โดหลุดลูกนี้ จะให้
Has a hit!
ซานโตยิง โอ้โห ไม่ได้ครับลูกนี้ นี่มาครับ เมสซี่แทงให้มาคัด
Messi.
ลูกนี้ หลุดไหมครับ
And it's played forward.
สปีดไป โอ เคมาครับมา
He's got away.
มา
Rashford.
ประตูออกมาทำไม โอ้โห ไม่มีมุมยิงครับ เอาจังหวะนี้ยังไง โอ้โห
Regardless of the outcome, it is good to see someone run.
ไม่มี มุมยิงจริงครับลูกเมื่อกี้
Pass needed to be better than that, and he knows it.
เจราร์ดครับ แรชฟอร์ด
Messi, whose goal-scoring skills have already been evident.
เมสซี่ จะ แทงให้เนย์มา ทำชิงกันไม่ได้ครับลูกนี้ กุลิก
That's a promising ball.
เอาซานโชลูกนี้
He's gone for it!
เรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อ หนึ่งครับ
It's in! They have hauled themselves right back into it.
โอ้อะไรครับนี่ เอาเอาเอา
Ah, the invitation was received with such a clever run,
โอ้
and he had that defence in, in utter confusion.
ตัด หลัง ซานโชโอ้โห ยิงเข้าไปแล้วครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ แผนนี้ โอเคครับหมดเวลาครึ่งแรกไปแล้วครับ
And the first half is done. So, very watchable game so at one one.
หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่งนะครับ มาต่อครึ่งหลังกันเลยนะครับ
There's the whistle then to start the second half.
โรนโด โปโย
Cafu tries to get it forward quickly.
ที่คาฟู ครับมาที่แบ็ คแฮมแบ็คแฮมต่อด้วยวิเอร่า เมสซี่ เจอราร์ดครับ เนย์มาร์
Forward it goes.
แรชฟอร์ดครับ หน้าห้อยคนเดียวเลยครับแรชฟอร์ด
Doesn't get the pass he's looking for.
เมสซี่ เลี้ยงบอลไม่ได้ครับ
Ball forward.
เอาลูกนี้
What does he try from here?
โรนัลโดหลุดอีกแล้วครับโรนัลโด มาที่โยนครับโยนครับจะ
Cruyff has a hit!
ให้โรนัลโดยิงโอ้โหเรียบร้อยครับสองประตูต่อหนึ่งครับโดนขึ้นนำไปแล้วครับ
Sticks it away! And the game is well and truly turned on its head.
หลัง รั่ว ครับลูกนี้
And that is about as cool as they come.
มาที่ปูโยครับ
He picked his spot expertly.
โยนเหมือนเดิม ครับลูกนี้หลุดไหมลูกนี้หลุดไหมแรชฟอร์ด
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put your foot through it.
ยิง โอ้โห เกือบได้ครับ
He's always the number one contender, and he's done it again.
เจอราร์ด มาที่เมสซี่ครับเมสซี่จะปั่น
And Messi!
โอ้โห
Just off target.
แรงเกินไปครับ
And that will come to nothing. And it's Beckham.
บอลอยู่ที่แบ็คแฮม
And here's Rashford.
มาที่ เจอราร์ดครับเนย์มาร์เนย์มาร์ให้เมสซี่
Neymar. Messi.
เมสซี่ให้แรชฟอร์ดยิงอื้อหือ
What a Rashford! They've done it!
หมุนตัวยิงครับสองประตูต่อสองครับ
Well, you know, thinking about that, I think they've perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front, and they really commit forward in numbers too.
แบ็คแฮม ครับ
Messi.
สองเท่าแล้วครับแรชฟอร์ดเจอราร์ดเนย์มาร์เนย์มาร์ทันไหมลูกนี้
Rashford. Now it's Neymar.
เนย์มาร์แต่เข้าใน
He's had a go!
เจอราร์ดยิงโอ้โห ไม่ได้ ครับถูกตัวเองออกเฉย
Concentration levels are very good, and so is the commitment. This game could yet yield a winner.
กดหยุดเกมครับเปลี่ยนตัวสำรองลงมาครับ ผมจะเอาฮาแลนด์ลงมานะครับมี skill super sub นะครับ เปลี่ยนโรนัลดินโญ่ลงมาครับ ให้เมสซี่ไปเล่นแทนแบ็คแฮมนะครับ สกอร์อยู่สองประตูต่อสองอยู่นะครับ
Look, this can still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
เอ่อถ้า ไม่ถนัด อย่าซื้อมานะครับเปลือง จี พี ครับผมแค่อยากให้เออมัน ชาบี้มีโค้ดเป็นมีโค้ดอยู่ในเกมเปสอยู่นะครับ
Musiala, Cruyff, and the shot!
โอ้โหลูกนี้
And yes, it's there!
สามประตู ต่อสองครับนาทีที่แปดสิบสาม
And they get themselves in front!
โดนนำไปแล้วครับ
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
มาครับมา ดูกันว่าผม จะชนะหรือเสมอครับขอแค่เสมอพอครับเวลาใกล้หมดแล้วครับ
Quick and decisive, and expects to put the ball in the net. That's what he's paid to do.
มาที่เจอราร์ดครับ เนย์มาร์ให้โรมารินโญ่ครับโรมารินโญ่ แทงให้
He's through.
ฮา แลนด์
Shapes to shoot!
ไม่ได้ครับลูกนี้
Oh, shooting chance!
ลูกนี้ ว่างเนย์มาร์ก็ยิงสบายเลยครับลูกนี้
They've scored!
สามประตูต่อสามครับ
Dying minutes, and we're all square again.
ยิงกันคนละสามลูกนะครับเกมนี้
Kahn reacted well to the initial effort, but couldn't get it right out of the danger area.
นาทีที่เก้า สิบแล้วนะครับ
Well, it still had to be finished off, so well done to the goal scorer, but the keeper should have done a lot better.
ทดเวลาสี่ นาที ยังไง โอ้ โหวิเอร่าสุด
All square again into the dying minutes.
ยอดมาก เป็นการรักที่เก่งที่สุดแล้วในเกมเนี่ย
And the counter is on.
โรนัลโญ่ครับ เจอราร์ดจะแทงให้เมสซี่
Now it's Messi.
เมสซี่จะปั่น
He's gone for goal!
โอ้โห หมดเวลาครับสามประตูต่อสามนะครับ
So nearly the total turnaround. They simply ran out of time.
แผนนี้ก็
It has ended all square.
ผมไม่ถนัดเท่าไหร่นะ ครับ
Terrific match. Universal commitment to attack. All square and rightly.
โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณ นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกด
No loser.
ติดตามกด
After all of that, Jim, what are you thinking?
Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
Yeah, this looked the most likely outcome, but we've had a, a good variety in this game, despite it being anticlimactic.
ต้อง ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ โอเคครับสวัสดีครับผม